So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงานคอนเสิร์ต Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สิบสอง ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องทั้งคู่จะต้องขึ้นโชว์ที่คอนเสิร์ตใหญ่อย่าง Big Mountain อีกปีแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณ fan club หน้างานทุกๆคนสำหรับรูปสำหรับคลิปที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นและได้รับความสนุกร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้เหมือนคนน้องจะมีงานอื่นก่อนที่จะไป Big Mountain นะคะทุกคน น้องก็เลยไม่ได้เดินทางไปที่เขาใหญ่พร้อมกับคนพี่ คนพี่กับน้องณนนท์ก็เลยเดินทางไปถึงก่อนแล้วก็มีการ sound check กันก่อนด้วยค่ะ คือนี่เป็นแค่การ sound check เท่านั้นยังไม่ได้ขึ้นโชว์จริงนะคะทุกคน แต่ความหล่อความเท่ของน้องไบรท์ก็ทำเอา fan club กรี๊ดกราดกันน่าดูเลยล่ะค่ะคุณค่ะ ค่ะวันนี้ช่วงเย็นๆเหมือนน้องวินของเรากำลังรีบมาให้ทันขึ้นโชว์บนเวทีนะคะ แต่เหมือนรถจะติดมากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ น้องถึงขั้นนั่งซ้อนท้ายพี่วินมาที่งานกันเลยทีเดียว โอ้ยน้องวินนั่งซ้อนวินอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนคนพี่อยู่ที่งานก็นั่งวินเหมือนกัน ไม่แน่ใจนะคะว่าน้องออกไปไหนมา แต่มี fan club เห็นคนพี่นั่งวินเหมือนกัน คนน้องก็กำลังนั่งวินไปที่งานเหมือนกันอีก อาจารย์คู่นี้รู้สึกจะวนเวียนอยู่กับคำว่าวินจริงๆ จริงไหมคะทุกคนค่ะวันนี้พอถึงคิวขึ้นโชว์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Super Band น้องไบรท์ของเราก็ขึ้นโชว์ก่อนเจ้าคนน้องเลยค่ะทุกคน วันนี้น้องไบรท์เริ่มโชว์ด้วยเพลงขั้นกูเวอร์ชั่นที่ทำดนตรีขึ้นมาใหม่ค่ะ และเพลงต่อมาก็คือเพลงระหว่างทางค่ะทุกคน แล้วเพลงต่อมาอีกก็คือเพลงมุกไปไหนนั่นเองค่ะ และเพลงต่อมาเป็นเพลงสากลค่ะ นั่นก็คือเพลง Monster ค่ะทุกคน และเพลงต่อมาอีกก็คือเพลง Sad Movie ที่มีน้องณนนท์มาร่วมแจมด้วยนั่นเองค่ะ และเพลงสุดท้ายของน้องไบรท์ก็คือเพลงทำได้เพียงค่ะทุกคน คือวันนี้น้องไบรท์ร้องไปทั้งหมด หก เพลง และน้องใส่เต็มและใส่สุดทุกเพลงเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วทุกคนก็ดู enjoy และสนุกไปกับน้องตลอดโชว์เลยจริงๆ ค่ะ พอคนพี่โชว์เสร็จแล้วก็เข้าไปหลังเวที และคนที่ออกมาโชว์ต่อก็คือน้องวินของเรานั่นเองค่ะ คุณค่ะ และเพลงแรกที่น้องนำมาร้องโชว์ในวันนี้ก็คือ เพลงคนนั้นต้องเป็นเธอนั่นเองค่ะ และเพลงต่อมาก็คือเพลง ten years later นั่นเองค่ะทุกคน และเพลงต่อมาที่น้องนำมาร้องอีกก็คือ เพลงเพื่อนสนิทนั่นเองค่ะ หืม เอาดีๆลูก เนื้อเพลงมันร้องว่าไงนะ แอบชอบเพื่อนสนิทหรือแอบชอบพี่สนิทกันแน่นะ อีแม่ฟังไม่ค่อยถนัดอะครับ เอ๊ะ ไอหูเจ้ากรรมนี่ก็ขี้ชิปจริงๆ เพลงเขาร้องว่าแอบชอบเพื่อนสนิท แต่ฉันด้านได้ยินลูกร้องว่าแอบชอบพี่สนิทซะงั้น โอ้ยอย่าถือสาหูของคนแก่ขี้ชิปเลยนะคะทุกคน ค่ะ และเพลงต่อมาที่น้องวินนำมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันก็เป็นเพลงสากลค่ะ ชื่อเพลงว่า Love Yourself ของ Justin Bieber นั่นเองค่ะทุกคน
You like the way you look that Oh baby, you should go and love yourself.
โอ้ยพ่อคุณพ่อขนุนหนังของอีแม่ เวลาหนูร้องเพลงสากลทีไรอีแม่หลงสำเนียงของหนูทุกทีเลยล่ะครับ คือตอนน้องพูดอิงก็ว่าหลงสำเนียงน้องแล้วนะคะ แต่พอน้องร้องเพลงสากลก็คือยิ่งหลงหนักเข้าไปอีก เพราะน้องร้องออกมาได้เพราะมาก ละมุนเกินเบอร์สุดๆค่ะทุกคน ค่ะ และเพลงต่อมาที่น้องนำมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันก็คือเพลงแฟนใหม่น่าคุ้นค่ะทุกคน และเพลงสุดท้ายที่น้องนำมาร้องก็คือเพลง One More Chance หรือเพลงเริ่มใหม่ของน้องที่เพิ่งปล่อยไปนั่นเองค่ะ โอ้ย คือเห็นแบบนี้แล้วภูมิใจในตัวน้องสุดๆ คอน Big Mountain คราวนี้น้องได้โชว์ skill การร้องเพลงที่มัน perfect ให้ทุกคนได้เห็น และการที่น้องมาร้องคนเดียวตั้งหกเพลง และคุมเวทีที่สเกลใหญ่และคนดูเยอะขนาดนี้ได้เนี่ย น้องคือเก่งขึ้นและ skill เทพขึ้นมากจริงๆค่ะทุกคน เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมปีนี้น้องทั้งคู่ถึงแยกกันร้อง ไม่ร้องคู่เหมือนปีที่แล้ว เพราะพวกเขาเก่งขึ้นทั้งคู่และมีศักยภาพมากพอที่จะ entertain คนดูได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ คือเหมือนพวกเราเฝ้ามองลูกๆเติบโตจริงๆเนาะทุกคนเนาะ เหมือนพวกเราอยู่กับพวกเขามาตั้งแต่พวกเขาจับมือกันเดิน จนถึงวันนี้วันที่พวกเขาต่างคนต่างเดินเองได้แล้ว คือเหมือนอยู่กันมาตั้งแต่ลูกเริ่มตั้งไข่จนพวกเขาประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียว คือโคตรภูมิใจในตัวลูกๆเลยล่ะค่ะ และภูมิใจในตัวเองด้วยที่อยู่กับพวกเขามาได้นานขนาดนี้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ พอพวกเขาโชว์เสร็จแล้วตอนที่เพื่อนๆพี่ๆในค่ายออกไปโชว์บ้าง น้องทั้งคู่ก็พากันเมามันกับเพลงจนพากันเต้นดุกดิกและชูมือเชียร์อยู่ข้างๆเวทีเลยล่ะค่ะทุกคน คือตอนแรกคิดว่าคอน Big Mountain ปีนี้น่าจะไม่มีโมเมนต์คู่ของพวกเขาแน่ๆ คิดว่าคงจะเป็นประมาณว่าขมแต่ไม่ขายแน่ๆค่ะทุกคน บางคนก็บอกว่าไม่หวังแล้ว บางคนก็เก็บกล้องแล้วล่ะไม่ถ่ายต่อละ บางคนก็บอกว่าจะไปเมาย้อมใจสักหน่อย เพราะปีนี้ขมเหลือเกิน ตั้งแต่บ่ายจนถึงมืดพวกเขายังไม่มีโมเมนต์ให้เห็นเลยค่ะ แต่พอถึงเพลงรวมสุดท้ายเท่านั้นล่ะค่ะ กัปตันเรือก็ปาโมเมนต์มาอย่างจังเลยล่ะค่ะทุกคน คือตอนแรกพี่คริสกับน้องณนนท์ร้องอยู่หน้าเวที จู่ๆไบรท์วินก็เดินออกมาสมทบและร้องเพลงคุณและคุณเท่านั้นร่วมกันค่ะทุกคน ซึ่งพอออกมาปุ๊บ เขาก็หันหน้ามองกันและร้องเพลงไปชี้นิ้วใส่กันไปค่ะคุณขา แล้วไบรท์ก็เดินไปที่มุมเวทีของฝั่งน้องณนนท์แล้วพอร้องไปเรื่อยๆ ก็เดินกลับมายืนตรงกลางข้างๆเจ้าคนน้อง แล้วจู่ๆก็หันหน้ามาเต้นใส่เจ้าคนน้องซะงั้น แล้วก็เดินหนีไปอีกรอบค่ะทุกคน และสักพักก็เดินกลับมายืนใกล้ๆกับน้องอีก แล้วก็เดินไปทางพี่คริส แล้วก็เดินถอยหลังกลับมาใกล้ๆกับน้องอีก แล้วจู่ๆก็ยื่นแขนมาโอบไหล่น้องปั๊บทันที โอ้ยพอคุณเอ้ยเฉียดน้องไปเฉียดน้องมาตั้งหลายรอบก็จะโอบไหล่น้องได้ อีแม่นี่ลุ้นจนตัวโก่งว่าเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ลูกเขาจะโดนตัวกันสักที คือกว่าเขาจะโดนตัวกันได้อีแม่นี่ลุ้นจนแทบขาดใจเลยจริงๆ ตายตายตายในที่สุดด้อมอีฉันก็มีโมเมนต์กับเขาสักทีค่ะคุณขาโอ้ยตอนแรกนึกว่าจะขมทั้งงานซะอีก แต่สุดท้ายก็หวานอยู่เด้อว่าไป ค่ะเขาโอบกันแค่นี้มันยังไม่พอหรอกค่ะ ความเนียนโอบน้องครั้งที่สองมันอยู่ตอนถ่ายรูปรวมช่วงท้ายๆค่ะทุกคน คือตอนแรกที่น้องณนนท์กับพี่คริสบอกทุกคนว่าจะขอถ่ายรูปรวม ไบรท์ยังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างน้องณนนท์กับพี่คริสนะคะ แล้วจู่ๆไบรท์ก็เดินเอี้ยวตัวออกไปทางเจ้าคนน้อง แล้วก็ไปยกมือไหว้ขอบคุณแฟนๆ
หน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
มาครับถ่ายรูปกันครับ
ขอ ขอถ่ายรูปไปลงไฮไฟหน่อยนะ
เอ้ย
เฮ้ย อ๋อ
ไอจีเออไอไฟมัน
เก่าไปเปล่าเก่าไป
ไฮไฟผมเกิดไม่ทันผมบอกแค่นี้เลย
โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันในพันทิป
โอเค
อันนี้ก็เก่าไป เก็บทรงเลยนะฮะ
แล้วพอเขาเรียกถ่ายรูปปุ๊บพี่แกก็หันควับแล้วเดินดิ่งๆเข้าไปกอดคอน้องชายคนสนิทมับทันที อาจารย์ลูกชายฉันเนียนเก่งไหมล่ะคะทุกคน ถ้าไม่เนียนเดินออกมาทักทายแฟนๆฝั่งทางเจ้าคนน้องก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูป ก็คงจะไม่ได้รูปกอดคอน้องแน่ๆ คือถ้ายืนอยู่ที่เดิมในตอนแรกคนที่ยืนอยู่ริมก็จะเป็นเจ้าคนน้อง และคนพี่ก็จะได้กอดคอกับน้องณนนท์กับกอดคอพี่คริส แต่จะไม่ได้กอดคอน้องชายคนสนิทแน่ๆ พี่แกก็เลยเนียนแยกตัวออกมาก่อนแล้วค่อยหาจังหวะไปกอดคอน้องตอนถ่ายรูป มันจะได้ไม่ดูจงใจจนเกินไป แถมตอนถ่ายรูปลูกชายฉันแกโลกเอียงไปทางเจ้าคนน้องเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แหมลูกชายฉันนี่มันช่างคิดวางแผนมาดีซะเหลือเกิน ได้ใจแม่จริงๆเลยลูกเอ้ย ยังค่ะ ความฟินมันยังไม่หมดเท่านี้ค่ะทุกคน คือพอจบโชว์เจ้าคนพี่ก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี พร้อมกับแท็กแม่อีทและแท็กเจ้าคนน้องด้วยค่ะทุกคน โอ้ยตอนคนน้องกำลังร้องเพลงเริ่มใหม่อยู่ที่หน้าเวทีนั้นแม่นมอีทก็กำลังขมักเขม้นถ่ายคลิปลูกชายอยู่ เจ้าคนพี่เขาก็ถ่ายคลิปแม่นมและถ่ายคลิปน้องชายคนสนิทอีกที แล้วก็เอามาอัพลงที่สตอรี่ ไอ จี แล้วก็แท็กทั้งแม่นมและแท็กทั้งน้อง คือทุกคนคิดดูนะคะว่าคนพี่จะปลื้มใจและภูมิใจในตัวน้องชายคนสนิทมากสักแค่ไหน ถึงขั้นถ่ายคลิปของน้องเอามาอัพลงที่สตอรี่ ไอ จี เพื่ออวดความเก่งอวดความสำเร็จของน้องให้คนอีก สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนได้เห็นนะคะ คุณขาโอ้ยก็เขารักเขาภูมิใจของเขาอ่ะเนาะ มันก็เลยต้องอวดต้องขิงให้คนทั้งโลกได้รู้กันสักหน่อยว่าไหมคะทุกคน ค่ะ พอคนพี่อัพคลิปนี้ลงที่ Story ไอ จี และแท็กเจ้าคนน้องแล้วนั้น เจ้าคนน้องก็ได้มาโพสต์ Story นี้ของคนพี่มาลงที่ Story ไอ จี ของตัวเองด้วยค่ะทุกคน โอ้ยไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนความ support กันและกันของพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ ค่ะ แล้วเจ้าคนน้องก็ได้อัพหกรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยนะคะทุกคน ตายตายตายเขามีรูปคู่กันด้วยจ้าแม่จ๋า แหมตอนแรกคิดว่าวันนี้จะขมดั่งบอระเพ็ดซะอีก ที่ไหนได้ยิ่งดึกโมเมนต์ยิ่งมายิ่งหวานกว่าน้ำตาลซะอีก ยังค่ะ โมเมนต์ยังไม่หมดค่ะทุกคน รอบดึกแม่อีทก็ได้อัพหกคลิปลงที่ ไอ จี ด้วยนะคะ และหนึ่งในหกคลิปนั้นก็มีคลิปเขากอดกันหลังเวทีด้วยค่ะ คุณขา คือตอนที่ไบรท์โชว์บนเวทีเสร็จแล้วเดินเข้าหลังเวทีไป น้องณนนท์ก็กอดให้กำลังใจพี่ไบรท์ พอน้องณนนท์กอดเสร็จเจ้าคนน้องก็บอกพี่ว่าสุดยอด แล้วทั้งคู่ก็เข้าไปสวมกอดกันและกันค่ะทุกคน โอ้ยพวกเขาให้กำลังใจกันด้วยการกอดแทบจะทุกงานเลยจริงๆ คือถ้าไม่มีใครถ่ายคลิปมาเราก็จะไม่เห็นว่าพวกเขากอดกัน จริงๆเขาอาจจะกอดกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน อืม อีฉันรักในความสัมพันธ์ของคู่นี้จริงๆ คำว่าเคียงบ่าเคียงไหล่ที่พวกเขาเอามาตั้งชื่อคอนคู่เนี่ย พี่ชมว่าเหมาะกับพวกเขามากจริงๆค่ะ คือพวกเขาอยู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาแบบไม่หวือหวาแต่โคตรมั่นคงเลยล่ะค่ะคู่นี้ จะกี่ทุกข์กี่สุขจะกี่เรื่องราวพวกเขาก็ผ่านมันมาด้วยกันหมดแล้ว ยิ่งกว่าพี่น้องยิ่งกว่าคู่ชีวิตซะอีก คือเป็นทุกอย่างให้กันและกันเหมือนเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตกันและกันเลยก็ว่าได้ค่ะ จริงๆตอนแรกฉันก็แอบคิดเหมือนกันนะคะ ว่าเจ้าคนน้องอาจจะใส่เสื้อแบรนด์ของคนพี่มาขึ้นเวทีวันนี้หรือเปล่า เพราะเห็นเมื่อวันก่อนคนพี่ได้เอาเสื้อคอใหม่ไปให้คนน้องกับมือเลยล่ะค่ะทุกคน คือเห็นคนน้องอัพคลิปนี้ลงที่ Story IG แล้วก็ใส่แคปชั่นว่า thank you แล้วก็แท็กแบรนด์ของคนพี่ด้วยนะคะ คือที่คิดว่าคนพี่เอาไปให้น้องเองกับมือเลยก็คือ ถ้าส่งไปให้จะต้องเป็นกล่องเหมือนของคนอื่น แต่ของคนน้องคนพี่ใส่เป็นกระเป๋าผ้าไปให้ เหมือนถือไปเองกับมือเลยล่ะคะคุณขา คือพวกเขาต้องเจอกันอยู่แล้ว เพราะซ้อมคอนด้วยกันทุกวัน แถมคนพี่ให้เสื้อน้องทั้งสองสีเลย และให้น้องเป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล อีกต่างหาก โอ้ยพ่อคงรู้แหละค่ะว่าน้องชอบใส่เสื้อแบบ oversize เลยเอาเบอร์ใหญ่ๆให้น้อง คือน้องยิ่งเอวบางร่างน้อยอยู่ด้วย เวลาใส่เสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆแล้วคงจะดูดีน่าดูเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยชักอยากจะเห็นคนน้องใส่ซะแล้วสิคะ คงจะเท่น่าดูเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ถึงวันนี้เราจะยังไม่ได้เห็นน้องใส่มาออกงาน สักวันเราคงจะได้เห็นแน่ๆ เพราะคู่นี้เขาชอบช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้วด้วย ต้องมีสักวันแหละค่ะที่น้องจะใส่เพื่อช่วยคนพี่ขายของ ก็ทุกอย่างของพวกเขามันคือธุรกิจครอบครัวอยู่แล้วนี่ เห็นด้วยไหมคะทุกคน คือถ้าพวกเขาใส่แยกกันอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเขาใส่มาคู่กันเมื่อไหร่นะ เตรียมจองศาลาให้ shipper กันได้เลยค่ะ คุณขา shipper จะต้องสู่ขิตยกด้อมกันอย่างแน่นอน จริงไหมคะทุกคนค่ะ วันนี้พอเสร็จจากโชว์บนเวที จี เอ็ม เอ็ม ที วี Super Band แล้ว น้องไบรท์ของเราก็มีไป jam stage กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ด้วยนะคะทุกคน โอ้ย วันนี้ลูกชายฉัน enjoy สนุกและดูมีความสุขมากจริงๆ คือไบรท์เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินจริงๆแหละค่ะทุกคน เพราะเวลาน้องอยู่บนเวทีทุกเวทีน้องดูมีความสุขและเป็นตัวเองมากจริงๆก้าวต่อไปกับทุกๆทางที่หนูเลือกและทุกๆทางที่หนูมีความสุขเลยนะครับคนเก่ง พวกเราจะคอย support พวกหนูเองนะลูกนะ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ในงานคอนเสิร์ต Big Mountain ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้างานหน้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ